สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบนะคะพี่น้องค่ะในชุดของลาวสามัคคีกับลาวกาชาดพี่น้องนะคะลาวสามัคคี ลาวสามัคคีเด้อพี่น้อง ลาวสามัคคี มื้อนี้ปังๆค่ะทุกท่านนะคะ ลาวสามัคคีของวันที่2/12/62นะคะลาวสามัคคีวันที่2/62วิ่งรูด วิ่งรูด1 2นะคะ วิ่งรูด1 2เด้อพี่น้องจ๋านะคะวิ่งรูดเด่นวิ่งรูดนะคะ1 2จับคู่ให้ก็1 6 1 7 1 8 1 9นะคะจับคู่ให้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ26 27 28 29นะคะ สำหรับลาวสามัคคีนะคะพี่น้องสำหรับลาวสามัคคี ลาวกาชาดนะคะลาวกาชาด ลาวกาชาดวันที่2เดือน12 65วิ่งรูด วิ่งรูด3 2วิ่งรูด3 2นะคะพี่น้อง4 3 5 3 9 3 6 3นะคะ จับคู่ให้ได้4คู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็42 52 ตามนี้นะคะพี่น้อง ตามนี้เลย สำหรับ ลาวทีวี ลาวสามัคคีพี่น้อง ลาวสามัคคีงวดวันที่2นะคะลาวสามัคคีงวดวันที่2ธันวา65และลาวกาชาดงวดวันที่2ธันวา65นะคะก็จะประมาณนี้นะคะแอดฝนกับบอดี้เน้นให้นะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จิบจับไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ๋านะคะปักปังมันมันกันทุกคนเด้อ พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ